ใช่ตอนนี้ถึงบอกว่าจะทำเป็นสามสี่ภาษา
จากฝาง ฝางฝางที่เป็นสมุนไพร ต้มดื่มได้ อ่าอย่างสีที่เป็นสีใบมะม่วงอย่างเงี้ยค่ะ ใหม่มีดอกทองกวาว ก็จะใช้ทองกวาว
ผลิตภัณฑ์ของในชุมชนเราเนี่ยสามารถนำกลับมาเป็นสี
ใช่
นะครับในเรื่องของการใช้มา
อันนี้จะแพงกว่า
ปกติ
อ่ะอันนี้เป็นเป็นข้าวเป็นเป็นเป็นมันมีระบาดข้าว ไรเบอรี่กับข้าวสกลนครค่ะชมรมผู้ปกครองคนออทิสติกจังหวัดสกลนครค่ะ
ได้ดีแล้วก็เรียนอยู่ด้วยนะครับเรียนตอนใช่ครับ พ่อแม่พ่อแม่ก็ได้
ตอนนี้มันจะมี
โอ้ดีอย่างดีแล้วอย่างดีแล้ว แต่นั่นก็ตาม เยอะเลย
กิจกรรมองค์กรเพื่อสังคมกลุ่มทรูนะคะท่านผู้บริหารและตัวแทนจากหน่วยงานต่างๆที่ให้การค่ะพวกเราก็เลยมีความเชื่อค่ะว่าความแตกต่างนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นอุปสรรคนะคะแต่กลับกันการทำการยอมรับความแตกต่างแล้วก็การเติมเต็มให้แก่กันและกันนั้นจึงจะแบบนี้กันอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่สิบห้าแล้วนะคะและในปีนี้ ยู เอ็น เองก็ได้เสนอธีมค่ะของการรณรงค์ภายใต้แนวคิดการศึกษาแบบเรียน Difference แตกต่างกันได้ไม่เป็นไรขอเชิญรับชมค่ะ
แต่เพราะเข้าใจ ยอมรับในความต่างนั้น พร้อมสร้างสรรค์เป็นพลังรู้ออทิสติกโลก It's okay to be different แตกต่างกันได้ไม่เป็นไร เข้าใจและยอมรับ
สร้างความภาคภูมิใจให้กับพวกเราขอเสียงปรบมือต้อนรับแขกรับเชิญพิเศษท่านนี้ค่ะน้องเฟิร์นพรณภาพันธ์สังวานทองค่ะ
สมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกแห่งประเทศไทย คุณประพันธ์พงษ์มากนวล รองผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมองค์กรเพื่อสังคมบริษัท True Corporation จำกัดสื่อมวลชนแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉัน ได้ผ่านมาจุดนี้เฟิร์นไม่มีความสุขในการใช้ชีวิต เฟิร์นจึงต้องทำตัวเหมือนกับเพราะว่า พวกเขาเนี่ยมีความเหมือนกับเป็นคนปกติมากจนไม่สามารถ เพราะเขาไม่เข้าใจในความต่างของเรา ว่า หนึ่งเข้าใจก็ประเภทความพิการอื่นๆที่มี
เป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมงานวันรณรงค์ตระหนักรู้ออทิสติกโลกประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ในครั้งนี้นะครับ กว่าสิบปีที่อย่างที่คุณปิลันธนีได้บอกนะครับ ว่าที่ทางเครือเจริญโภคภัณฑ์และการนำเทคโนโลยีมาช่วยพัฒนาศักยภาพของน้องๆของเรามีความเสี่ยงที่จะเป็นสภาพอยู่ในสภาวะ
ขอบคุณค่ะขอบพระคุณคุณประพันธ์พงษ์มาศนวลนะคะรองผู้คมขอเรียนเชิญอาจารย์ชูศักดิ์จันทยานนท์ค่ะนายกก็เป็นตัวแทนของพวกเราทุกคนในการประกาศเจตนารมณ์ในครั้งนี้ค่ะ
สำหรับบุคคลออทิสติก ตามหลักการของอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิคนพิการ และเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน สองพันสามสิบ ขององค์การสหประชาชาติ เพื่อยึดตามกรอบของ Leave No One Behind หรือไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังลดข้อจำกัดทางสังคม เศรษฐกิจ สังคมการเมือง สำหรับทุกคน รวมถึงคนพิการด้วย องค์การสหประชาชาติพบว่า บุคคลออทิสติกจำนวนมาก ว่าบุคคลคนพิการและคนออทิสติก น่าจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ย ผู้ปกครอง สะท้อนว่าการเรียนใกล้บ้านเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากบางคนต้องแล้วลูกๆตอนเริ่มต้นเข้าโรงเรียนลูกที่โรงเรียนก็เป็นภาระนะครับแล้วก็เป็นปัญหามากก็เลยคิดว่าถ้าเรามีโรงเรียนด้วยกันก็รับเรื่องนี้แล้วก็เตรียมที่จะจัดคณะทำงานมาพัฒนาร่วมกันนะครับก็ออทิสติกไม่ใช่ส่วนเกินนะครับเป็นส่วนร่วมของครอบครัวคนออทิสติกเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดี
ทางสมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิสติก ประเทศไทยนะครับผู้แทนมูลนิธิออทิสติกไทย ผู้บริหารองค์กรธุรกิจเอกชน ผู้แทนชมรมผู้ผู้ปกครองบุคคลออทิสติกประจำจังหวัด ก็คิดว่าจะขยายไปทุกภาคสี่ภาคก็มีเชียงใหม่ที่มองไว้อันหนึ่งที่หาดใหญ่สงขลาตอนนั้นที่คิดกันไว้นะครับแต่ดนตรีดังๆของประเทศอังกฤษหลายๆเพลงคนของประเทศอังกฤษมีศักยภาพก็มองเหมือนบุคคลปกติธรรมดา
ขอบพระคุณค่ะท่านประธาน ลำดับถัดไป ลำดับถัดไปไปค่ะขอเรียนเชิญ ในลำดับถัดไปนะคะขอนะคะ ลำดับถัดไปค่ะรายการ ลำดับถัดไปค่ะขอตลาดหลักทรัพย์ค่ะ ถัดไปนะคะไปนะคะขอให้เตรียมตัวนะคะสำนักงานจัดสิบหกแล้วนะคะถัดไปก็คือสำนัก และอันดับที่สิบแปดนะคะมูลนิธิออทิสติกนะคะสำนักงานส่งเสริมการและในช่วงถัดไปก็จะเป็นการถ่ายภาพไม้สีม่วง ใต้หน้าอกของเรา เราก็จะก้าวไปด้วยกันอย่างมีความ
ผมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทยและประธานมูลนิธิออทิสติกไทยนะครับ อยากจะเรียนว่าวันที่สองเมษายนของทุกปีนะครับเป็นวันสำคัญระดับโลกสำหรับบุคคลออทิสติกนะครับเพราะว่าองค์การสหประชาชาติเนี่ยประกาศให้ทุกวันที่สองเมษายนเป็นวันรณรงค์ตระหนักรู้ออทิสติกโลกนะครับแล้วก็เชิญชวนประเทศสมาชิกทั่วโลกเนี่ยจัดกิจกรรมนะครับเพื่อให้สังคมเนี่ยหันมามองบุคคลออทิสติกนะครับให้ชัดเจนขึ้นแล้วก็อย่างเข้าใจมากขึ้นแล้วก็ยอมรับในความหลากหลายและแตกต่างสำหรับธีมในปีนี้นะครับองค์การสหประชาชาติประกาศเรื่องของ Inclusive Education นะครับหรือว่าการศึกษาแบบเรียนรวมหรือการศึกษาแบบมีส่วนร่วมนะครับที่อยากให้คนออทิสติกเนี่ยอยู่ในระบบของการศึกษาไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนทั่วไปนะครับหรือว่าอาจจะต้องมีศูนย์ฝึกทักษะโดยเฉพาะนะครับมีการพัฒนาโปรแกรมการฝึกที่เหมาะสมซึ่งในประเทศไทยเราเนี่ยก็ทำได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ ยู เอ็น เนี่ยมองว่าถ้าตัวนี้นะครับเราทำอย่างต่อเนื่องเนี่ยจะเป็นประตูสู่ความสำเร็จของบุคคลออทิสติกเพราะว่าถ้าเป็นการศึกษาที่เรียนรวมตั้งแต่เล็กเนี่ยนะครับเด็กก็จะใช้ชีวิตกับคนอื่นได้และจะมีผลต่อการทำงานในอนาคตเขาก็มองว่าถ้าประเทศต่างๆเน้นนโยบายนะครับนี้ให้ชัดเนี่ยคนออทิสติกก็จะไม่ถูกแยกออกจากสังคมเพราะฉะนั้นสโลแกนที่เรียกว่ายอมรับแตกต่างและเข้าใจเนี่ยก็เป็นธงที่องค์การสหประชาชาติเนี่ยต้องการให้เรารณรงค์ในวันนี้ซึ่งที่ผ่านมามูลนิธิก็ได้รับความร่วมมือนะครับจากกระทรวงต่างๆโดยเฉพาะกระทรวงการพัฒนาสังคมกระทรวงแรงงานกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็กรุงเทพมหานครนะครับมีข่าวดีด้วยครับวันนี้ที่ โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครเนี่ยกรุงเทพมหานครกำลังเตรียมจ้างงานคนพิการทุกทุกประเภทนะครับแล้วก็เข้าแผนเรียบร้อยนะครับมิถุนายนเนี่ยก็คงมีการจ้างงานคนออทิสติกและคนพิการทุกประเภทด้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็น Inclusive Workplace นะครับก็ตรงกับนโยบายระดับโลกครับ วันนี้ หน่วยงานที่มารับมอบโล่หรือรางวัลจากท่าน ผู้แทนของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมท่านรองปลัดเนี่ยนะครับก็จะเป็นทั้งหน่วยงานภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนจริงๆเรามีมากกว่านี้แต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับเราก็เลยขออนุญาตเป็นเฟสๆนะครับแล้วก็จัดกิจกรรมวันนี้เรานอกจากมอบโล่รางวัลให้กับหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเนี่ยเราจะมีการมอบสื่อทำมือนะครับซึ่งสำนักงานกรตเนี่ยสนับสนุนให้มูลนิธิเนี่ยเวิร์กช็อปแล้วก็ผลิตสื่อที่พ่อแม่สามารถทำเองได้ที่บ้านสอนลูกในเรื่องส่งเสริมภาษาวันนี้เราก็จะมีการมอบจำนวนหนึ่งพันชุดนะครับให้กับเครือข่ายเรานะครับเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเนี่ยออทิสติกเราเนี่ยดูแลเด็กได้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คนทั่วประเทศซึ่งก็ไม่เพียงพอเพราะว่าเด็กออทิสติกในประเทศไทยเนี่ยมีประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับก็คงต้องช่วยกันอีกหลายมิติครับนี่ถือว่าที่เราจัดนิทรรศการเนี่ยเป็นต้นแบบ นะครับจริงๆเรามี เอส อี นะ Social Enterprise เรามีธนาคารชุมชนออทิสติกหลายชมรมก็พยายามเอาผลิตภัณฑ์มานำเสนอ
ใช่เอส อี ครับ
แล้วก็ทำกันตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำประเด็นคือวันนี้ที่เราออกสื่อสังคมเนี่ยเราต้องการให้สังคมเห็นว่าคนออทิสติกเนี่ยทำอะไรก็ได้ครับ ผลิตภัณฑ์ก็ทำได้มีส่วนร่วมกับครอบครัว แล้วการที่เราสนับสนุนเนี่ยไม่ได้ช่วยแต่เด็กนะครับช่วยทั้งครอบครัวแล้วยิ่งการจ้างงานชุมชนเนี่ยน้องๆก็มีรายได้นะครับผมคิดว่าอันนี้คือเป้าของการจัด
ครอบครัวด้วย
เพราะฉะนั้นในกิจกรรมหลากหลายที่เห็นวันนี้ก็จะมีอาชีพเกษตร อาชีพหัตถกรรมนะครับบริการธุรกิจกาแฟนะครับแล้วก็อื่นๆ แล้วก็กทมเองก็มาจัดบูธในเรื่องของการเตรียมความพร้อมคนพิการเนี่ยเข้าไปสู่การมีงานทำด้วยซึ่งถ้าเราทำสำเร็จเนี่ยปีนี้เราก็ช่วยคนพิการกรุงเทพได้อีกเป็นพันคนนะครับแล้วทางกรมพกเนี่ยก็นำเรื่องบูธสาธิตของศูนย์พัฒนาศักยภาพออทิสติกที่กรมทำอยู่เนี่ยมาร่วมแลกเปลี่ยนกับเราด้วยครับจริงๆแล้วสิ่งที่เราอยากได้จากสังคมก็คือการยอมรับ นะครับแล้วก็ให้โอกาสเพราะนั้นถ้าท่านพบเห็นน้องๆที่มีภาวะออทิสติกเนี่ย แนะนำเลยครับว่าควรจะเข้ามาติดต่อที่เครือข่ายของผู้ปกครองเราไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิ เรามีเครื่องมือคัดกรองนะครับที่เรียกว่า เอส ที เอส เนี่ยใช้ตัวนี้ก็ได้อีกอันหนึ่งก็คือถ้าบริษัทห้างร้านเอกชนเนี่ยสนใจเรื่องจ้างงานบุคคลออทิสติกก็แจ้งมาหรือต้องการสนับสนุนผลิตภัณฑ์ก็ประสานมาได้เรามีเครือข่ายทั่วประเทศครับ
อนุภักษ์นะครับตำแหน่งผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ฝ่ายพัฒนาสังคมและกีฬาของกลุ่มเซ็นทรัลนะครับ ก่อนอื่นก็แสดงความยินดีกับมูลนิธิออทิสติกไทยนะครับที่วันนี้เป็นวันมูลนิธิออทิสติกสากลโลก นะครับกลุ่มเซ็นทรัลเองก็ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เข้ามาสนับสนุนมูลนิธิ นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับน้องๆที่เป็นออทิสติกนะครับที่ได้ให้โอกาสปีนี้เป็นปีที่สอง นะครับที่เราได้ให้โอกาสกับน้องๆได้แสดงศักยภาพความสามารถในด้านการวาดรูปนะครับเราก็จะส่งเสริมน้องๆให้เป็นจิตรกร นะครับแล้วก็เราเองนะครับเมื่อ สี่ห้า เดือนที่ผ่านมานะครับเราก็ได้นำนักศึกษาอาจารย์จาก มหาลัยศิลปากรนะครับมาช่วยทำเวิร์กช็อป ทำกิจกรรมนะครับมาเติมเต็ม นะครับให้น้องๆเนี่ยนะครับได้มีการพัฒนา ฝีมือนะครับที่จะก้าวไปเป็นจิตรกรนะครับที่จะสามารถเลี้ยงตัวเองได้ นะครับเลี้ยงครอบครัว แล้วก็สามารถเป็นอาชีพที่ยั่งยืน ไม่เป็นภาระกับสังคมนะครับอันนั้นก็เป็นจุด ว่าว่าประสงค์แล้วก็ความมุ่งมั่นที่ทางกลุ่มท่าน อยากจะให้น้องพิการ ออทิสติกนะครับได้มีโอกาสนะครับได้ ใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองที่มีถ้าเราคิดว่าโครงการที่เราส่งเสริมน้องๆคนพิการเนี่ยนะครับที่ผ่านมาสองปีแล้วก็ปี ต่อต่อไปนะครับตลอดที่จะให้โอกาสขณะเดียวกันเนี่ยเราเองก็จะมีเวทีนะครับเรามีห้างสรรพสินค้า นะครับมีจุดจำหน่ายสินค้าที่อยากให้น้องๆเนี่ยนะครับได้ไปโชว์ ฝีมือความสามารถ นะครับในโอกาสที่ เหมาะสมถ้าเกิดสถานการณ์โควิดดีขึ้น นะครับขณะเดียวกันนะครับที่ผ่านมาเราเองก็ ให้มูลที่เนี่ยจะไปจัดงานที่เซ็นทรัลเวิลด์แต่เป็นสถานที่เปิด นะครับทางมูลที่เองเนี่ยนะครับก็กังวลเรื่องความปลอดภัย นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราเองเรา ได้เตรียมสถานที่ไว้ที่ชั้นสามนะครับโซน อีเดนเหมือนกันนะครับที่อยากให้มูลที่เนี่ยนะครับไปจัดงานที่นั่นนะครับกลุ่มเซ็นทรัลเองเนี่ยนะครับเราก็ยินดีนะครับ จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะเติมเต็มสังคมโดยเฉพาะน้องๆที่ได้โอกาส น้องๆกลุ่มพิการนะครับตอนนี้เราเองเราดูแลคนพิการอยู่เนี่ยประมาณหกร้อยกว่าคน นะครับมากกว่าที่กฎหมายกำหนด นะครับเรามี หลายจังหวัดหลายโครงการด้วยกันนะครับซึ่งออทิสติกก็เป็นหนึ่งในโครงการนั้นครับ
ประพันธ์พงศ์นะครับจากกลุ่มทูนะครับก็วันนี้ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้กลุ่มที่กลุ่มทูเองเนี่ยเข้ามาสนับสนุนงานของทางมูลที่นะครับซึ่งปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่เราเข้ามาร่วมสนับสนุนการจัดงานวันตระหนักรู้ออทิสติกโลกนะครับที่มูลที่นะครับ ตลอดระยะเวลาสิบปีที่ผ่านมาทางกลุ่มทูเองเนี่ยก็ได้นำนำนวัตกรรมทางด้านเทคโนโลยีการสื่อสารทุกรูปแบบของกลุ่มทูมาช่วยทางมูลที่นะครับไม่ว่าทำแอปพลิเคชัน ในการที่จะช่วยเรื่องการสื่อสารหรือแม้แต่การฝึกกล้ามเนื้อมือมัดเล็กอะไรต่างๆซึ่งเป็นแอปพลิเคชันนะครับให้ผู้ปกครองเนี่ยดาวน์โหลดไปใช้ให้เพื่อฝึกทักษะต่างๆของน้องๆนะครับนอกจากนี้เองเนี่ยกลุ่มทูเองก็มีการจ้างงานน้องๆกลุ่มออทิสติกเนี่ยทั้งมาตราสามสิบสามและก็สามสิบห้าด้วยปีหนึ่งก็หลายร้อยคนนะครับตรงนี้และนอกจากนี้เองเนี่ยในปีนี้เราก็มีแพลตฟอร์มออนไลน์ในการที่จะไป survey สำรวจหรือคัดกรอง เด็กๆน้องๆกลุ่มออทิสติกที่มีความต้องการเป็นพิเศษนะครับเพื่อเป็นการสกรีนให้กับผู้ปกครองว่าน้องเด็กของเราเนี่ยต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้างนะครับเพื่อเป็นการเข้าถึงสวัสดิการต่างๆของภาครัฐได้ด้วยนะครับ
มูลนิธิออทิสติกไทยนะคะ แล้วก็ ได้จัดงานเรื่องของการวันตระหนักรู้วันออทิสติกโลกนะคะ ซึ่งดิฉันคิดว่าก็เป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะคะที่ที่ได้เห็นศักยภาพนะคะ หรือว่า สิ่งที่เป็น keyword สำคัญที่วันนี้ได้พูดถึงนะคะ it's okay to be different เพราะว่าเราสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่าง ที่มีความแตกต่างกันดิฉันคิดว่าเรื่องของความแตกต่างเนี่ยเป็นเรื่องที่ปกติเราก็มีความแตกต่างกันอยู่แล้ว แต่อาจจะเป็นเรื่องของความคิด เป็นเรื่องของ ศักยภาพของแต่ละบุคคล แต่วันนี้เป็นอีกมิติหนึ่งนะคะที่เป็นความแตกต่างที่ของบุคคลที่อาจจะมีข้อจำกัดบางประการในในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วทุกคนมีศักยภาพที่ที่สามารถที่จะมีส่วนร่วมอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข กรุงเทพมหานครเองได้ตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องนี้นะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ย สิ่งที่กรุงเทพมหานครได้ทำงานมาอย่างต่อเนื่องคือทำงานร่วมกับองค์กรคนพิการทุกประเภทเลยรวมถึงออทิสติกด้วยนะคะ แล้วก็ความก้าวหน้าณปัจจุบันต้องเรียนว่า กรุงเทพมหานครโดยผู้บริหารของเรานะคะท่านปลัดกรุงเทพมหานคร หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงทางสภากรุงเทพมหานครได้อนุมัติงบประมาณนะคะเพื่อจะใช้ในการจ้างงานคนพิการเข้าสู่ระบบของการจ้างงานซึ่งเรียกว่ากรุงเทพมหานครเรียกได้ว่าเป็นท้องถิ่น แรกๆเลยนะคะที่มีการดำเนินการเดิมเราก็จ้างอยู่แล้วในบางส่วนแต่ณปัจจุบันเนี่ยก็มีสัดส่วนของการจ้างงานเพิ่มขึ้นเพื่อให้เป็นไปตามมาตราสามสิบสามนะคะที่จะได้มีการนำคนพิการเข้าสู่ระบบของการจ้างงานของภาครัฐนะคะซึ่ง ดิฉันเชื่อว่า สิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้คือ it's okay to be different ก็จะทำให้ได้เห็นว่าศักยภาพของทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะทำงานได้ตามศักยภาพนะคะซึ่งงบประมาณที่เราใช้แล้วได้รับงบประมาณจากสภากรุงเทพมหานครล่าสุดเนี่ยกว่า ยี่สิบสี่ ล้านบาทนะคะเพื่อที่จะจ้างคนพิการเข้าทำงานในสำนักงานเขต ห้าสิบ เขต เขตละหกคนนะคะแล้วก็ในอนาคตอันใกล้นะคะในส่วนของ สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการกรุงเทพมหานครเองก็ได้เห็นชอบในหลักการที่จะมีการจ้างงานคนพิการเข้าสู่ระบบการเป็นข้าราชการนะคะซึ่งคิดว่าไม่นานนี้ขณะนี้อยู่ระหว่างการจัดทำหลักเกณฑ์ต่างๆก็คิดว่าในอีกไม่ช้าเราก็จะได้มีคนพิการเข้ามาทำงานในกรุงเทพมหานครอีกจำนวนมากนะคะค่ะในวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะที่ทุกท่านได้ให้เกียรติกับกรุงเทพมหานครแล้วก็จะมีส่วนร่วมในการทำงานร่วมกันก็อยากเชิญชวนให้ภาครัฐและภาคเอกชนต่างๆเนี่ยได้ดำเนินการแล้วก็ได้เห็นความสำคัญของมิติ It's okay to be, to be different วันนี้ที่ได้พูดถึงค่ะขอบคุณนะคะ
กับผมชีวานนท์พรรัตนิกุลในนามของตัวแทนหนังสือพิมพ์สยามโกกัตไทม์และรายการคนละไม้คนละมือรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติจากทางมูลนิธิออทิสติกไทยที่วันนี้ได้จัดกิจกรรมวันออทิสติกโลกเพื่อที่จะช่วยเป็นแรงผลักดันในการส่งเสริมให้ประชาชนชาวไทยและประชาคมโลกได้ตระหนักรู้ความสำคัญของวันออทิสติกที่จะมาช่วยกันขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพของเขาให้มีความเป็นอยู่ที่ดีสำหรับวันนี้ในนามของตัวแทนหนังสือพิมพ์สยามโกกัตไทม์และรายการคนละไม้คนละมือต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ท่านจุติไกรฤกษ์ที่ให้เกียรติมอบโล่รางวัลอันทรงเกียรติกับทางพวกเราและทางพวกเรายินดีที่จะ ร่วมมือในการสนับสนุนและประชาสัมพันธ์กิจกรรมของการดำเนินงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนและเครือข่ายองค์กรคนพิการเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยให้น่าอยู่ต่อไปขอบคุณครับ
สวัสดีนะคะดิฉันอาชินีปัทมสุคนนะคะเป็นผู้ช่วยเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์หรือตลาดหลักทรัพย์นะคะซึ่งหรือสำนักงานกลตนะคะที่ดูแลทางด้านสื่อสายองค์กรนะคะก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากนะคะที่สำนักงานกลตเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการที่จะทำให้เด็กออทิสติกนะคะได้สามารถใช้สื่อนะคะในการที่จะดึงศักยภาพของเขาออกมาแล้วก็สามารถที่จะให้เขาได้มีชีวิตนะคะแล้วก็ อย่างเป็นสุขแล้วก็อยู่ในสังคมได้ค่ะตัวสำนักงานเองนะคะก็สนับสนุนนะคะภาคธุรกิจในตลาดทุนนะคะในการที่จะดำเนินธุรกิจนะคะด้วยความรับผิดชอบต่อสังคมสิ่งแวดล้อมแล้วก็มีธรรมาภิบาลรวมทั้งการลดความเหลื่อมล้ำนะนะคะให้ให้เกิดขึ้นในสังคมนะคะซึ่งนี้เป็นจุดหลักเลยของสำนักงานในเรื่องของการที่จะกำหนดในแผนยุทธศาสตร์ซึ่งสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปีของชาตินะคะรวมทั้งเนี่ยก็สอดคล้องกับทางแผนของสหประชาชาตินะคะที่แผนเนี่ยที่เราได้รับมอบหมายจากคณะรัฐมนตรีนะคะสิ่งที่สำนักงานเนี่ยดำเนินการมาก็คืออย่างเช่นว่ายกตัวอย่างอย่างเมื่อปีที่แล้วเราก็มีการจัดสัมมนานะคะร่วมกับกระทรวงแรงงานนะคะกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะแล้วก็กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะในการที่จะจัดสัมมนาในเรื่องของการจ้างการจ้างงานจ้างคนพิการนะคะซึ่งทุกคนเนี่ยมีศักยภาพของตัวเองถ้าเกิดเราสามารถที่จะให้โอกาสและให้เขาเนี่ยสามารถที่จะมาประกอบอาชีพได้นะคะซึ่งก็จะเป็นตัวหลักในสังคมได้เนี่ยนะคะก็จะทำให้เขาสามารถมีความสุขกับการอยู่ในสังคมนี้ค่ะค่ะก็ขอรณรงค์ทุกๆท่านนะคะ ที่สามารถที่จะมีกำลังหรือว่าองค์กรนะคะในการที่จะช่วยเหลือสนับสนุนกลุ่มคนเปราะบางนะคะให้เขาสามารถที่จะอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะขอบคุณค่ะ
เรียนพี่น้องประชาชนนะครับผมธนสุนทรสว่างสาลี รองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับ วันนี้ได้มาร่วมงานวัน ตระหนักรู้ออทิสติกโลกของ มูลนิธิออทิสติกนะครับ ต้องเรียนพี่น้องประชาชนอย่างนี้นะครับว่าวันนี้ดีใจนะครับได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของการพัฒนา บุคคลออทิสติกของประเทศไทย มีนวัตกรรมมีกิจกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน นะครับต้องเรียนพี่น้องประชาชนอย่างนี้ว่าองค์กรคนพิการองค์กรมูลนิธิออทิสติกประเทศไทยนี่เข้มแข็งมากนะครับหาสิ่งใหม่ๆหานวัตกรรมใหม่ๆมาดูแลพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะยิ่งเรื่องสวัสดิการต่างๆที่เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนเห็นหลายเรื่องนะครับที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งการส่งเสริมอาชีพให้กับบุคคลออทิสติกมีงานทำมีรายได้ที่มั่นคงซึ่งตรงกับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่ท่านรัฐมนตรีจุติไกรฤกษ์ได้ให้นโยบายกับกระทรวงกับบุคลากรของกระทรวงให้ส่งเสริมโดยเฉพาะยิ่งการเข้าถึงสิทธิของพี่น้องคนพิการพี่น้องออทิสติกนะครับที่จะมีสิทธิต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการศึกษาเรื่องการมีงานทำนะครับท่านรัฐมนตรีได้ส่งเสริมให้มีการจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือสังคมเกิดขึ้นทุกตำบลเพื่อให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะยิ่ง บุคคลออทิสติกได้เข้าถึงสิทธิสวัสดิการโดยบุคคลทุกคนที่อยู่ในชุมชนได้ได้ได้ถูกรวบรวมข้อมูลโดยใช้สมุดพกครอบครัวเป็นเครื่องมือรวบรวมข้อมูลเราก็จะพบว่าพี่น้องที่อยู่ในชุมชนมีใครบ้างที่ มีปัญหาเรื่องต่างๆโดยเฉพาะบุคคลพิการบุคคลที่เป็นออทิสติกจะได้รับการดูแลช่วยเหลือโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิทธิขั้นพื้นฐานนะครับสิทธิขั้นพื้นฐานของพี่น้องประชาชนที่ควรได้รับจากภาครัฐนะครับทุกเรื่องนะครับที่เป็นการดูแลพี่น้องประชาชนจากรัฐบาลนะครับโดยเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับ
ขอเรียนเชิญทุกภาคส่วนนะครับโดยเฉพาะผู้ประกอบการหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะครับมาร่วมกันนะครับโดยเฉพาะยิ่งการพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มคนพิการบุคคลออทิสติกกลุ่มเปราะบางทุกทุกกลุ่มนะครับที่ท่านมีศักยภาพมีกำลังที่จะมาช่วยกันนะครับ ผมมาตรงนี้เห็นเห็นเลยว่า มูลนิธิตรงนี้นะครับเป็นจุดที่สำคัญในการที่จะ เป็นศูนย์พัฒนา ให้กับพี่น้องประชาชนถ้าท่านไม่รู้จะไปตรงไหนมาตรงนี้จุดหนึ่งที่สามารถที่จะดูแลพี่น้องได้นอกจากนี้อย่างอย่างที่ผมเรียนเบื้องต้นว่าทุกจังหวัดนะครับทุกจังหวัดโดยมีสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเป็นศูนย์กลางที่จะดูแลพี่น้องในระดับชุมชนแต่ทีนี้ทั้งนั้นโดยภาครัฐองค์กรเดียวทำไม่ไหวครับทำไม่ไหวต้องขอความร่วมมือขอความสนับสนุนจากภาคเอกชนบริษัทห้างร้านต่างๆผู้ประกอบการที่มีกำลังที่มาสนับสนุนเรานะครับวันนี้มีกลุ่มของ ซี พี กลุ่มบริษัททูทมสำนักงานกรุงเทพมหานครมาช่วยกันสนับสนุนนี่แค่เป็นจุดเริ่มต้นจุดหนึ่งนะครับถ้า ภาคส่วนต่างๆที่ท่านมีกำลังท่านคิดว่ามีกำลังพอที่จะมาช่วย องค์กรพวกเราได้เรายินดีครับและขอบคุณในณโอกาสนี้เลยครับ